กราบสบายดียามเช้าๆ สบายดีเด้อพี่น้องทั้งลาวแล้วก็ทั้งฝั่งไทย อยู่สุหม่องสุบ่อน สบายดี FC ทุกท่าน ตื่นมายามเช้าๆ ป้าเมาตื่นเช้ามื้อนี้เนาะ อาการดีขึ้นไปเรื่อยๆ พี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งยามเช้าๆ มี FC เพิ่นคือบ่ถ่ายตัวเฮือนยายนวลให้เบิ่งแน่เพิ่นว่า จัดตามคำขอเลยเนาะพี่น้องเนาะ ที่กล้องกำลังจับมุมอยู่นี่เป็นเฮือนของยายนวลเด้อ เป็นเฮือนของยายนวลเนาะ อันนี้สำหรับด้านเทิงเฮือนของเพิ่น ใกล้ๆ เฮือนป้าเมาพี่น้อง หลังแดงๆ ก็จะเป็นเฮือนป้าเมา มันใกล้กันพี่น้อง นี่แหละ อันนี้เป็นทิศเหนือเด้อ ข้างนี้เป็นทิศเหนือ จัดตามคำขอเลยเนาะพี่น้องเนาะ สิได้เบิ่งกันจะแจ้ง จะแจ้งแบบบ่สงสัยเนาะว่าเฮือนเพิ่นหลังใด เพราะว่าป้าเมาเคยถ่ายแต่รวมๆ อันนี้เป็นทิศตะเวนออก ก็สิเป็นด้านหน้าเฮือนของเพิ่นเนาะ ทิศตะเวนออก เทิงเฮือนก็สิเป็นไม้แอ้มแป้นอย่างดีหั้นแหละพี่น้อง มุงสังกะสี แอ้มแป้นอย่างดี เพราะว่าเอื้อยเพิ่นเฮ็ดแต่ตอนเพิ่นไปทำงานอยู่ประเทศไทยหาเงินได้เนาะ แต่อายุ 15 ปีจน 30 ปีเนาะ 30 ปีจึงได้มาอยู่บ้าน เพราะว่าแต่งงาน 30 ปี แล้วก็มีลูกมีเต้า เลี้ยงลูกอยู่บ้านเลย เพราะว่าผัวกับปะเพิ่นเนาะ เลิกกัน เลิกกันกับเพิ่น เพิ่นก็อยู่แบบคือเพิ่นเล่าให้ฟังอะไรพี่น้อง ก็ลำบากเนาะ มันก็บ่คือแต่ยังสาวแล้วไปทำงานก็ลำบากอยู่ แต่มันมีรายได้เนาะ แต่อยู่ในบ้านเฮามันรายได้น้อย เพิ่นก็บ่พอใช้หั้นแหละ พอได้แต่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไป ก็ไปตาลุต้นนั่นแหละพี่น้อง เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ไถไร่ไถนา แต่ว่าเราก็สุขภาพเราบ่ดี เดี๋ยวนี้ก็บ่คือตะกี้ อันนี้ป้าเมาก็สิถ่ายสิแงนแหน่ เพราะว่า นี่เป็นทิศใต้เด้อ เพราะมันติดกับเฮือนพ่อใหญ่นี่ ป้าเมาก็เลยย่างออกไกลบ่ได้ สิได้เบิ่งมุมแบบสีสั้นๆแหน่ ทิศใต้ ก็สิไปรอบๆ ทิศตะเวนตกเนาะ คนเฮาพวมคันมีโอกาสก็หาได้เนาะพี่น้อง ถ้าเฮาบ่มีโอกาสแล้วก็เบิดเลย นี่เป็นทิศตะเวนตก ทิศตะเวนตก เฮือนเพิ่นสิสูงเด้พี่น้อง สูงได้สัดส่วนจะคือเฮือนอันพี่น้องทางฝั่งนั่นแหละ ทางแถวอีสานนี่เนาะ เพราะว่ามันได้แบบ อันนี้เป็นทิศตะเวนตกเด้อพี่น้อง ทิศตะเวนตก ก็สิชมบรรยากาศรอบๆ ทิศตะเวนตกเลย ทิศตะเวนตกก็สิติดกับ เฉลียงไปทางห้วยพี่น้อง ทิศใต้ติดกับห้วย เฮือนเพิ่นฮะ บ่ได้ไกลจากห้วยปานใดเนาะ <coughs> มีป่าหกๆ เลี้ยวเห็นฮะ เลี้ยวเห็นนะ หกๆ นะ ด้านหน้าหั้น พระกอไผ่ไปนี่สิเป็นห้วยโมง นะก็เฮือนพ่อใหญ่เพิ่น เฮือนพ่อเพิ่นเนาะ ป้าเมาก็ให้เบิ่งรอบๆ แล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับตัวเฮือนของเอื้อยนวล วันนี้ก็ไปเบิ่งว่าแม่ลูกเพิ่นเฮ็ดหยังอึกกระทึกอยู่ ตื่นแต่ตื่นมา ตื่นก่อนป้าเมาอีก เอื้อยเพิ่นก็สิมักเลี้ยงไก่ เลี้ยงไก่ เลี้ยง ให้เบิ่งรอบๆ พี่น้อง อ้อมข้างกันพี่น้อง อันนี้พี่น้องทางทิศตะเวนออก บัดนี้มาเบิ่งเลย มาเบิ่งเลย มาเบิ่งทางเพิ่นว่าเฮ็ดหยัง <laughs> สำบายดีเอื้อย นี่เด้พี่น้อง น้องอาจเจ้าล้างเฮือนครัว น้องอาจเพิ่นเข็นขี้ดินเข้าอันน่ะแต่เช้าพุ้น โอ้ ล้างเลย ทั้งพี่น้องมัน FC เพิ่นว่า ถ่ายเทิงเฮือนให้เบิ่งแหน่ถ่ายแต่ตารางฮอดบ่จักเพิ่นว่า ก็เลยจัดให้เลยเนาะพี่น้องเนาะ จัดให้เบิ่งเลยเทิงเฮือนก็ แต่ว่าคนเฮาก็สมัยตอนน่ะเนาะบ่ว่าสมัยแหละแต่เฮายังน้อยตอนนั้นนิยมเฮ็ดเฮือนสองชั้นเนาะเอื้อย
แม่น
เพราะว่า เฮือนสองชั้นนี่อาศัยว่าอยู่ตารางแล้วมันเย็นพี่น้อง อยู่เทิงเฮือนแหละ แปลว่านอนอยู่เทิงแหละอยู่ลุ่มนะอยู่ลุ่มนี่เป็นเฮือน นั่งเล่นนั่งหยังหรือว่ามีเวียกมีงานนี่อยู่ตาราง แปลว่าประหยัดเนื้อที่พี่น้องเพราะว่าที่เฮาบ่กว้างเนาะเอื้อย
แม่น
ที่ดินเฮาบ่กว้างเลยเฮาเฮ็ดเฮือนสอง
สองสั้น
ชั้นเอ้าจังซั่นนะพี่น้อง คิดนะ แต่ว่าคันผูกเขาสมบูรณ์เขาเจ้าก็ได้แอมตาราง ก็คิดน้ำเอื้อยอยู่คือกันบัดเพิ่นเฒ่าเจ้าเสร็จเนี่ยได้เอื้อยว่าล่มกันกับเพิ่น คุยกันกับเพิ่น บัดเจ้าเฒ่าเจ้าขึ้นเฮือนบ่ได้ได้ได้ว่า เจ้าคิดกะเพิ่นก็เลยคิดอยากแอมพี่น้องเจ้าเฮ็ดกระตุกกระตาบไป บ่เอื้อยบ่เบิดบ่มีคักบ่เอื้อย
หึ
บ่มีคักบ่เงินน่ะเฮ็ดกระตุกกระตาบไปจังซี่
ก็ว่าบ่มีคักแล้วโชว์
เอื้อยน่ะเบิดโตย้อนป่วยได้พี่น้อง ก็เป็นตาลูตนเพิ่น
คันบ่โชว์ก็สิบ่คักดอกสิบ่เบิดคักดอกอันนั้นโชว์
โอ้
เจ็บกระเพาะอักเสบเด้ไปไสก็บ่ได้มาไสก็บ่ได้
คันแม่นเจ้าบ่ป่วยบ่โซ่นี่ก็มีพอได้เฮ็ดเนาะเอื้อย
แม่น
แต่ว่ามาป่วยแล้วเบิดโตพี่น้องเบิดโต แปลว่ามีแต่เฮือนเด้อพี่น้องมีแต่เฮือนแต่ว่าบ่มีเงินเพิ่นว่า กับวิตาลุตนเอื้อยเพิ่นอยู่ ก็เฮาก็เป็นครอบครัวที่เป็นตาหนาสนใจจังป้าเมาก็มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ เพื่อมีผู้ทานผู้ใหญ่ใจบุญใจดีเพิ่น ศรัทธาว่าซั่นซะศรัทธานำคุณงามความดีแล้วเพิ่นอยากซอยมนุษย์เกิดร่วมโลกกันเพิ่นก็ซอย เพราะว่าที่ป้าเมาถ่ายมาก็ได้หมากได้ผลมาหลายครอบครัวแหละเนาะเพิ่นก็ซอยหั้นนะ เพิ่นก็ซอยมาคือครอบครัวป้าว่า ก็แปลว่าดีขึ้น หลายหลายเติบแล้วพี่น้องดีขึ้นเป็นลำดับลำดับเนาะ ก็ถือว่าออกหมากออกผลออกดอกออกผล เพิ่นก็มีแม่หักมีเอื้อยอันนี้ก็เฮาก็ถ่ายไปเบิ่งเนาะเผื่อมีผู้ เมตตาเพิ่นเฮาก็บ่ว่าแนวใดเนาะพี่น้องเนาะถ้า FC ท่านใดบ่สะดวกก็บ่เป็นหยังขอเพียงแต่เขามาเบิ่งมาชมช่องสาวแพง ก็เป็นกำลังใจแหละเนาะพี่น้องกำลังใจ แต่มี FC เสนอมาอันครอบครัวนางขวัญน่ะเนาะเพิ่นบ่ทันได้ไปอยู่พี่น้อง แต่ว่าป้าเมากะเฮ็ดหน้าที่สมบูรณ์แล้วเนาะแล้วเบิ่แลเฮือนซ่านลานแป้น เครื่องอยู่เครื่องครัวอิหยังป้าเมาจัดการให้แล้วเบิดแล้วเนาะก็เบิดห่วงแล้วพี่น้องเบิดห่วงแล้วเพราะว่าเฮาเฮ็ดให้ดีแล้วเนาะเพิ่นสิขึ้นอยู่หรือบ่ขึ้นอยู่กัน อิงตามเพิ่นบัดนี้เพราะว่าเฮาเฮ็ดให้ดีให้คักแล้วเด้ เนาะ กะเห็นนำกันเอื้อน้องกะเห็นนำกันแม่นละว่าเอื้อนวลเจ้ากะเห็นละว่าเอื้อย
โดย
เนาะ
โดยเห็นแล้ว
ครอบครัวไอ้จอยน่ะ
เป็นสมบูรณ์แล้ว
เพิ่นสมบูรณ์แล้วซ้ำน่ะเนาะถ้าแต่ไฟ
ได้เบิดอีกยัง
กับช่วงโควิดเพิ่นก็ยัง ติดต่อมาให้อยู่ เพิ่นก็ยังแล่นเรื่องอยู่พี่น้อง ก็อิงตามเพิ่นสิมาขึ้นตอนใดกะ ป้าเมากะถ่ายให้เบิ่งนี่เด้นี่ ย่างมาตั้งพี่เอื้อย คันเว้าหลายก็หลายอันหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะแต่ละเฮือดเพิ่นก็ FC เพิ่นก็เอื้อยเพิ่นขยันดีก็น่าสิคันมีคนซอยก็ดีเพิ่นว่า FC เพิ่นว่าก็ถ่ายไปเบิ่งเนาะเผื่อมีผู้ใหญ่ซอย นี่เด้เอื้อยเพิ่นเฮ็ด เดี๋ยวสิให้เบิ่งเป็นหยังจังเฮ็ดจังซี่ เอื้อยเจ้าคือเฮ็ดไปจังซี่อันมันบ่มีวงกบบ่หรือจังใด
มันบ่มีวงกบ
บ่มีเงินซื้อวงกบ
แม่น
และเอื้อยเลยเฮ็ดยึดไว้ก่อนเพราะว่าเฮือนเอื้อยมันหลายปีเพิ่นย้านมันล่ม มันอันน่ะได้เนาะเอื้อยมันเป็นหยังเกาะล่มมาแล้วมันเป็นหยังเกาะ
มันค่อยมัน
โอ
โอกเอกโอก้เอง
มันเป็นเฮือนต่อพี่น้องเอื้อยเพิ่นก็เลย แอมยึดไว้ก่อนเพิ่นว่า คันได้วงกบวงกบอันนี้นั่นที่เห็นนี่พี่น้อง
วงกบเขา
มันวงกบของเขาบ่แม่นของเพิ่นเนาะ
เขามาผากไว้
วงกบเก่าเขา เขามาผากไว้เพิ่นว่าบ่แม่นของเพิ่น แต่เอื้อยเพิ่นยังบ่มีวงกบ บ่มีเงินซื้อเพิ่นว่าหากเฮ็ดให้มันยืดไว้ซะก่อนเพิ่นว่า ก็ ว่าง่ายๆมันขาดเนาะพี่น้องเนาะบ่มี มันบ่คือคิด มันเสียแผนนะ มาเลิกกันกับผัวแล้วก็ใส่เงินมาเลี้ยงลูกเนาะเผื่อลูกสิใหญ่ แล้วก็มาเจ็บมาป่วยอีก หามเฮ็ดหยังอะน่ะ โอ้ยบ่ทันฮอดเพราะว่ามาเทละบ่ เบิ่งไปเบิ่งปกเปกเพิ่นคนไปใส่ๆเบิ่งดูเอื้อย มาฮอดจังว่าโค้งพันลม เพื่อนเอื้อยเพิ่นก็ FC เพิ่นคือหกแท้ก็หกเพราะว่ามันบ่ทันแล้วพี่น้อง มันบ่ทันเข้าที่ ยังยายติ สบายดีอยู่หำ
สบายดี
อันนี้ปกเปกลูกผู้ที่สองเพิ่น นี่เด้น้องปกเพิ่นสิค้นมานี้
โดย
เพิ่นสิค้นมาถมนี่ ไปค้นอยู่ไสหามดิน
คนอยู่ห้วย
โอ้อยู่ห้วยพุ เอื้อยเพิ่นปลูกเอาเบี้ยมาหุงอันมาใส่นั่นนี่ สุดท้ายก็สิขอปิดคลิปเพียงสำนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ สำบายด
ขอบพระคุณหลายๆเด้อมาจ่อย
ี ขอบพระ โดยขอบคุณล่วงหน้าเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ขอบคุณล่วงหน้าเด้อผู้ใหญ่ใจบุญทั้งหลายผู้เพิ่นจากซอยจากหยังกะซอยเขามาทั้งปลาเมาแล้วก็ สาว แพง คือเก่าแหล้วเนาะคันเพิ่นจากซอย
โดย
ขอบพระคุณหลายๆสำบายดี